สวัสดีพี่น้องครับผมวันนี้มาหาอัน สองสาวฝาแฝดนะครับบอมแบมได้หยังกินเนาะจ้า
อัน แกงเขียวหวานค่ะ
แกงเขียวหวาน มันเขียวบ่
จาก
<laughs> ไปได้มันได้นอนบ่คือยังอยู่ในขุมระเบิดระบึมบัมบึมบัมบึมบัม
เลยพี่เป้าเลยแพ้13คัน
<laughs>
หนูเหมือนกันสิเบ้า
ได้กินหยังเนาะโอโล
ไก่ออมครับ
ก็เลยได้ซื้อโอโลเนาะ
เดี๋ยวครับขออนุญาตนะครับ
ผู้เดียวหันละตั้งซื้อให้นั่น
นี่ล่ะ ครับ
ผู้เดียวหันละ
บ่ได้ตั้งดอกเอิ้นผิด
โอโล
เอิ้นผิดคนก็เอิ้นเบิดเลย
ก็เลยเอิ้นซื้อว่าโอโล
พี่น้องออมไก่ครับ ไก่ออม
ออมไก่ใส่ฝักฝักใส่ไก่ มันบ่ล่ะ
ไม่มีคนเกี่ยวข้อง
นัวไป
ในการจัดงาน นะครับก็เลยเป็นคณะกรรมการ
ไปกินใส่นั่น
ขอความร่วมมือกันแน่
โอเค
ใจกันแน่
ครับ
ในการจัดงาน
กินข้าวครับผม
ไปหาซื้อไว้เด้อเกงขาเดฟสีขาว
แน่เห็นว่ากระได
เกงขาเดฟสีขาวเสื้อ
รองเท้าอ่ะ
ทำไม
พี่ปอสั่งเอาไหม
เออเออถ้าไม่ได้สั่งอยู่เอาสั่งให้
พี่ปอสั่งเอาไหมแล้วก็เอาเงินให้
โอ้แล้วกูสิใส่ใส่บัดนี้
ของแม่
เออพี่ก็ต้องใส่
นะครับผมเสนาได้หายนะครับ
เออเดี๋ยวสิสั่งให้ดอกมันก็โดนกับภาษาเกือบ
ครับ
เช็คกล้องเก็บวงจรปิดนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้า
แม่กินข้าวไหม
เอามาคืนใน
เป็นหยังเขาตีกัน
ใส่
ถือว่าท่านสารผิดนะครับขยกให้ตามกฎหมาย
เขาตีกันสนั่นวันพื้นรถแห่หัน
อันนี้ นะครับถ้าพี่น้องกันน้องเพื่อเอาไปนะครับเห็นเมื่อคืน
เอายังเหรอ
นะครับอยากอายกับคืนเสียงเอา
เอายังล่ะมาคืน
เสียงมาด้านหลังก็ได้ผม
คือฝนที่ตกนี่ล่ะ
แม่ข้ามูลบุญเนานะครับเพราะว่าเราออกแม่เขาเผาน้ำอยู่ลงทาง
เขาละอีกอย่างวะ
นะครับให้พี่น้องอายุได้กิน นะครับสำหรับผู้ใด
บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป
ขอแสนะครับเมื่อกี้ได้
แม่หวือตื่นไปเป็นโทรมาหากูว่าอัน เตามาซีอันสาว่ายน้ำเพิ่นทำอยู่ข้างๆก็อีแบง คุ้มฉันไปฉันแม่ ฉันนอนซะฉันเลยมองนอนแล้วฉันบอกอันคอยไปหาเจ้าเจ้าสิได้นอนบ่เจ้าก็สิให้คอยไปพากันเล่นน้ำอยู่หั่นฉันบอก
ได้ข่าวว่ามาจากหนองบัวแดง นะครับเมื่อวานนี้ นะครับคอย เป็นหน้าที่
เอามานี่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 แป๊บนึงนี่ผมจะบอก
ตำรวจเมื่อวานนี้นะครับก็สามารถจับกุมได้
ไป ได้
คดีลักทรัพย์นะครับ
คนหนาห้านนี่เต็มปูสาดเต็มเบิด มื้อแลงก็คิดว่า โอ้ยมื้อแลงมีแพงกันดิเนาะเบิ่งทรง
ไปข้างนอกนะครับหรือนะครับ ก็อาจจะว่า
บ่ได้ต่างกับเมื่อคืนหรอกเมื่อคืนนี่คนบักหลายมื้อนี้ก็สิบ่เหลือ
ฝากรถอยู่ครับมีที่ฝากรถ
เอาเสียงคือบ่มีว่ะ
ทุกท่านถ้าท่านเอามาทุกคน
โอโลก็เลยว่าซื้อว่าโอโล ไม่ย่างหลายรอบแท้
เมนูต่อสองเมนู
ของเจ้ากล้วยมาฝากพ่อใหญ่แหลม รถคนครัวพ่อใหญ่แหลมอยู่นี่
มือเว้นเราจอดอยู่นี่แหละมือเว้นน่ะ
นี่อยู่ท้ายรถแม่สุภาพนี่จ้านี่นี่นี่อยู่มองนี่แม่งนั่งหลายๆนั่นนะนั่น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 มองคนนั่งหลายๆนั่น เจ้าคือว่ามาฝากข่อยแน่น่ะจักหวีนึงอ่ะนะ แล้วกินเป็นตะพะยายแหลมหลายข่อยก็กินเป็นเด้ แม่น
แม่กินข้าวบ่แซ่บอยากกินข้าวกับกล้วย อยากให้อายกลับ
มือพ่อมาฝากทุกคนไปซื้อ
มา ลำนำเสียง กลับมาที่กาฬสินธุ์
สาวยกสาวแตงโมได้หยังกินลูก สลานบ่ได้ยินเด้นั่น สองคนนี้ ย่างกายยามใด ยกมือหวัดดีดี ดี ทั้งๆที่บ่มีหยังให้เขาดอกเขาก็ดีให้ นิสัยน่ารัก น้องหยก น้องแตงโม เอาเหมาะแม่แม่มีวินัยในการทำงานนะครับชื่นชม ไปไสน่ะพี่
ไปเก็บเสื้อผ้าก่อน
เสื้อผ้าอยู่ไสอ่ะ
ไปซักผ้า
ไปตากไว้ตะเหิง
ครับ พี่น้องนะครับในแรงของมือนี้นะครับในแรงของมือนี้
คลิปแรกแหกมานะครับ
จะได้ชมการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่ง
เวทีห้องกำลัง
FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลาย
จะ เวทีห้องเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เอาคานไฟขึ้นก็จบแล้ว
คน นะครับบ้านในระดับบ้านเคียง ก็ได้มาชม หมอลำนะครับหมอลำวงใหญ่ ฉะนั้นขอความกรุณานะครับขอความร่วมมือ
มื้ออื่นกุมภาวะปีครับอุดรธานี
จากผู้ที่นำรถ ครับบ่ว่าจะเป็นรถเครื่อง รถยนต์ครับขอความกรุณาท่านได้นำรถออกไปนะครับได้นำรถออกไป นอกบริเวณงาน ยกเว้นนะครับยกเว้นคณะกรรมการที่มาปฏิบัติงาน ครับอนุโลม
เอาคือมีกินอหย่างมาเนาะเนี่ย
ขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือ จาก ผู้ที่นำรถครับมอเตอร์ไซค์ก็ดี
คะน้าปลาเค็มเหรอ
รถปิกอัพรถยนต์ก็ดีรถเก๋งก็ดีนะครับที่
ซักตัวมือเลยป่ะเนี่ย
บ่ค่ะ
มาอยู่ในบริเวณโรงเรียน
ซักหยังซักถังซักผ้านี่บ่
ขอท่านได้นำออกจากไว้นะครับในที่ฝากรถ
แม่นมื้อนี้เขาว่ามีเครื่องปั่นก็เลยไปปั่นเพราะว่าห้องน้ำอยู่ไกล
นะครับ ว่าอย่างถึงส่วนหนึ่งนะครับที่
ก็เลย ไปปั่นอยู่ทุ่ง
ห้องน้ำก็บ่มีห้องน้ำก็บ่มีน้ำ
กีดขวาง
แม่น
การโดยสารที่พี่น้องที่เขาจะมา
ปั่นแล้วก็เอามาตากไว้
ร่วมงานลำในแรงของนี้
อ้อ
ขอร้องกันนะครับ
ซักแต่เจ้าของกันมานี่
ขอร้องกันผู้ที่นำรถออกมา
ซักใครซักมัน
แม่น
เอาออกไปนะครับ
ของตัวเองก็รับผิดชอบเอง
พอเรานะครับและก็
แม่น
ที่แม่บ้านของเรา ก็ให้มานำครับ ตู้นะครับตู้รับบริจาค
มื้อนี้หนูลงรถมาหนูอยากซักหนูก็เอาไปซักเด้
ไปตั้งนะครับด้านหน้าได้แล้วนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้ว
มื้อใดหนูลงรถมาหนูอยากซักหนูก็เอาไปซักเด้ผู้ใดสิซักว่าซักกะช่าง
แล้วขอความกรุณาครับผู้ที่นำรถเครื่อง
แล้วแต่มันวะ
แล้วแต่
มานะครับนำรถเครื่อง รถยนต์นะครับ ขอความกรุณาท่านขอความร่วมมือ
ไปใส่นั่น
รถออกจากบริเวณงานนะครับ
ใส่บอม หาแนวกินบ่
ข้างนอกนะครับในตลอดทั้งคืนนะครับ
ไปเลาะใส่
ความสะดวกเรียบร้อย
เลาะงานข้างนอกพุ่นแล้วอุ้ยของขายหลายอยู่เด้
ขอความร่วมมือ
อุ้ยอุ้ยสวนปรากฏไปยางเลาะกันนะ
พี่แม่คือบ่ออกทางพี่
อยากเลาะอยู่แต่ว่ามีเงินซื้อ
ของขายอยู่ทาง
ผู้ที่แอบแฝงมาเที่ยวในงานนะครับไปลักเล็กขโมยน้อยอยู่ในด้านหน้า
อยากเลาะอยู่แต่ว่ามีเงินซื้อนะ
หยุดพฤติกรรมนั้นนะครับหยุดพฤติกรรมนั้น
<laughs>
นะครับ
ลองน้ำ
ตรงนี้
กินแตาน้ำเนี่ยท้องไข่บ่มีไข่เขามีไข่น้ำ
เรื่องหวยการกุศลแต่ยังมีอยู่คือเก่านะครับรางวัลไม่ใช่อีกหลายอย่างหลายแนว ส่วนบริเวณ ครับ วิหารเจดีย์หลวงปู่นะครับ
แม่ ฝากซื้อบักโม่
เป็นที่การบุญ
โอ้เขาฝากเขาให้ฝากเป็นการเป็นงาน
ขอเชิญท่านมาร่วมบุญ
แต่ว่าจำกัดจำ
เด้อ
ใส่บาตร
ขีด
เออ
20 บาท
เขาฝากจำกัดจำขีด
โอ้20 บาทนี่คือบ่ได้กินเด้
บ่เหลือค่าบักโม่ไปหาค่าอื่นเลยเขาว่า
แม่มันเอาไปแล้ว400
เพื่อ
ไปเบิดเลยไหม
บ่
แสงเพื่อความเป็นสิริมงคล
ไปเบิดละ 400 ไปไม่
มันเหลืออยู่20 บาทนึง
ในนี้
ไม่นกไปไม่นกเด้อไปจะหลอดไปเลยดิ
รูปร้อนองค์ของหลวงปู่ครับของหลวงปู่
ค่ะ
เอานะครับให้ญาติพี่น้องนะครับ เช่าบูชานะครับ หลายรูปหลายขนาดด้วยกัน
กลับมาที่ กาฬสินธุ์ กลับมาดี ผู้เคียงโคงลา พี่เป้าหนูมาเพลงนี้แห้งแห้ง
เมืองเขาเจ้าอ่อนกล้องอัน CCTV มาติดกล้องวงจรปิด
อยู่ไสอะ
อันเดเขาจะเอากล้องมาเขาจะเอาไปติด จะได้มือแรงตีกันแน่นอน
ตีแท้
ตี
รถแห่ว่างั้น
ห่านมิก ห่านมิกเตรียมตัวโลด
รูปหล่อองค์หลวงปู่นะ
ไปเขาก็สิเล่นสงครามกันแล้วตอนแรกอ่ะ
ราคาเริ่มต้นบูชา องค์ละ
ระวังรถแห่มากับบึมบัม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 อยู่
159บาท
อีหลีนุ่นยางมาแต่อาบน้ำกอดคอกันสนันวันพืช
159 เป็นเหรียญครับเหรียญหลวงปู่
เอาหนูว่า
เอา
เหรียญหลวงปู่
เอาเบิ่งคักๆ
แบบนี้เช่าบูชา
ก็ตีกันสนั่นลั่นเวินวันพื้นช่ำ
59 บาท
มันก็ตีแล้ว
หรือจะเป็นรูปหล่อรุ่นเล็กนะครับสมุดเหมาะสำหรับที่
ที่แล้วมันจังเลิศ โอเคคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปแรกแหกมันไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายพี่แบม
หิ้งพระหิ้งพญาในบ้าน